คุณตาป่วยเป็นโรคไต คือเป็นระยะที่ห้า คุณตาชื่อสำเริงเรืองเวหาค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีจ้ะ
แล้วตอนที่ไปหาไตระยะห้านี่เขากี่เปอร์เซ็นต์นะคะพี่ค่าไตพอจำได้ไหมคะ
อืมจำไม่ได้แต่ก็มีเอกสารอยู่นะ แต่ตอนนั้นระยะที่ห้าคือคุณหมอจะเอานอนโรงพยาบาลเพื่อทำการฟอก
อืม
อ่าแต่คราวนี้ทางลูกก็ได้เซ็นปฏิเสธการรักษา
จ้ะ
เพราะคิดว่าถ้าฟอกตาก็ไม่อยู่อ่ะ
จ้ะ
อยู่ได้ไม่ถึงขนาดนี้ ก็เลยว่า เออ เอากลับมา แล้วก็มาดูว่าจะกินอะไรกันจนมาเจออูมิเนี่ยแหละค่ะ เออ ตอนแรกฉี่แกก็เหม็นเน่าเนาะ กลิ่นเน่าเลย แล้วแกก็ไม่มีแรง เหมือนหมดแรงไปเฉยๆยืนก็ล้ม พอได้กินไปสามวัน ฉี่แกใสขึ้นดีขึ้น ผิวจากดำๆเหมือนเหมือนหนังคางคกอะมันก็ดีขึ้นอะแล้วทุกอย่างก็ดีขึ้น
อ๋อ เหมือนตอนนั้นที่ตาเข้าโรงพยาบาลก็คือเหมือนตานอนเพลียอย่างเดียว
ใช่
เหมือน
ไม่มีแรง ไม่มีแรงแล้วผิวก็ดำแห้งๆ แล้วก็ไม่มีแรง
อ๋อ
เหมือนมันหมดแรงอะ ตัวแกเองอะนะ
จ้ะ
ก็เลยมาเจอผลิตภัณฑ์อูมิเนี่ยค่ะ ก็เลยลองกินดู แล้วก็พยายามควบคุมเกี่ยวกับเรื่องอาหารที่ไม่ให้กิน พอกลับไปตรวจอีกทีมันก็ขึ้นมาเป็นระยะที่สอง ซึ่งทุกคนเขาก็ตกใจกันว่าทำไมทำได้ขนาดนี้ เขาก็ชมว่าลูกดูแลดี แต่เราก็ว่าเป็นเพราะผลิตภัณฑ์อูมิค่ะ ถึงได้ทำให้ตาเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังโอเคอยู่ ระบบไตก็ยังโอเค
อืม
จนคุณหมอบอกว่าถ้าไปเจาะเลือดอีกทีจะให้เลิกกินยาโรคไต
อ่า จ้ะ
อ่า แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปเพราะกลัวเรื่องโควิด ยังไม่พาคุณตาไปโรงพยาบาลค่ะ พี่ก็มั่นใจในผลิตภัณฑ์นะ ก็กินไปใช้ชีวิตได้สบายไม่ต้องไปอยู่โรงพยาบาล ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันเจ็บอีก
อืม
พื้นฐานแกเป็นคนแข็งแรง
ให้คุณตาพูดหน่อยว่าตอนนี้คุณตากินอย่างละกี่ซองต่อวันคะ
อ้าวกินอย่างละกี่ซองต่อวัน วันละซอง
วันละซอง
สีเขียวซองหนึ่ง
วันละซอง
สีเหลืองซองหนึ่ง
อ๋อเอาตากินไอ้นี้ให้หนูดูหน่อยเผื่อคน
อ่ากินอูมิให้ดูหน่อยเผื่อคนก็รู้ว่ากินยากกินง่ายเอาลองกินกินเลย
เออ เออกินยากกินง่ายยังไงอืมรสชาติเป็นไงคะตา
รสชาติเป็นไงมั่งฮะ
อร่อยหวาน
กินกินกินง่ายใช่ไหมคะ
กินง่ายไหมพ่อ ง่าย
กินง่าย
เออ
อืมกินแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะก็วันหนึ่งอย่างละหนึ่งซอง
อ่า อย่างละหนึ่งซอง
อูมิสีเขียวหนึ่งแล้วก็ตัวเอชไอที
จ้ะ เหลืองหนึ่ง อ่า
สีเหลืองหนึ่งอันนี้เราทานสั่งทานกันมาจะสองปีแล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
จ้ะ
บวมแล้วมันฉี่เหม็นเป็นมาหลายปีนะ
ครับ
แล้วคนนั้นแนะนำทีนี่แนะนำทีมันกินแล้วไม่ได้ผลนะจนกระทั่งมาแฟนก็ไปเจอของอูมิเขาก็เลยสั่งมาลองกินดู
อืม ครับ
ไม่เคยเพลียฉี่ก็น้อยลงไม่ไม่ไม่บ่อยมากแล้วฟองก็น้อยลงบางจังหวะก็จะไม่มีฟองเลยก็มีความฉุนความเหม็นมันก็เบาลงขาบวมก็ยุบลงหมอเขาก็ถามนะว่าไปกินอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่กล้าบอกเขาเขาก็บอกว่า
ครับ อืม
ค่าไตค่าอะไรดีขึ้นเยอะแล้วนะทุกวันนี้ผมก็เลยกับแฟนเนี่ยสั่งอูมิกินมาตลอดแล้วผมก็สังเกตด้วยนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยขาผมบวมเนี่ยนั่งทั้งวันทำงานเพราะงานเรานั่งทั้งวันเนี่ยแห้งหมดแล้วเนี่ย
อืม ครับ
กดไม่มียุบละ
ครับผม
เนี่ยโอ้เมื่อก่อนตรงนี้เป็นหลังเต่าเลยนะ
ครับ
อูมขึ้นมาเนี่ยคนอ้วนเนี่ย
อืม
เออเนี่ยมันดีแล้วเนี่ย
ครับ
เพราะที่ผ่านมาเรากินมาทั้งหลายตัวแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้เรื่องอ่ะหมดตังค์ไปเยอะมากหมดไปหลายแสนเลยนะจนมาเจอตัวนี้ล่ะที่มันทำให้เห็นผลได้เออเราก็ต้องยอมกินแล้วล่ะอย่างนั้นอ่ะแล้วก็เลยทิ้งอย่างอื่นหมดถ้าคนไหนเป็นนะอยากจะแนะนำให้เขา
ครับ
ลองลองซื้อกินดูนะกินระยะหนึ่งแล้วเขาจะรู้เอง
อืม ครับผม
ค่าไตมันสูงขึ้นก็ไปปรึกษาหมอหมอก็เลยอุลตราซาวด์ดูอุลตราซาวด์เสร็จแล้วเป็นซีสต์อะอยู่ตามที่ไตอะเต็มไปหมดเลยทั่วไปหมดบอกว่ามันเป็นกรรมพันธุ์มันไม่มีผ่าตัดก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ผมก็นึงทำบุญครับจังหวัดนครปฐมต้นตระกูลเป็นโรคไตครับแม่เสียชีวิตไปเมื่ออายุเจ็ดสิบแปดโรคไตครับพี่ชายอายุห้าสิบเก้าเป็นโรคไตตายเหมือนกันครับผมก็เลยดูโทรทัศน์ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยเอามาบำรุงไตดูก็ได้ผลนะตัวนี้ ซื้อยาตัวนี้มาบำรุงไตดูนี่ เออค่าไตดีขึ้นดีขึ้นชัดเจนเลยครับไปตรวจมาพฤศจิกาปีหกสี่ค่าไตมันยี่สิบสาม การทำงานของไตอ่ะการทำงานของไตอีกตัวมัน หนึ่งจุดห้าเก้า สูงมากครับผมก็เลย กินยาตัวนี้มาสองเดือนกว่าครับสองเดือนมกราไปตรวจใหม่ก็เลยได้มานี่ครับตัวบนยี่สิบสามกว่าก็เหลือสิบหกปกติเลยครับ นี่ แล้วก็อีกตัว หนึ่งจุดห้าเก้า ตอนนี้เหลือ หนึ่งจุดสามเก้า ครับลดมาเห็นชัดเจนเลยครับนี่ ซื้อยาตัวนี้มาบำรุงครับนี่บำรุงไต อ่าได้ผลจริงๆครับนี่ไม่ได้โฆษณานะนี่เรื่องจริงครับ ผมต้องรักษาตัวเองครับต้องดูแลสุขภาพตัวเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันแฟนแฟนของข่อยชื่อนายจำเพ็ญเวชชัยภูมิ อายุห้าสิบหกปีค่ะ จังหวัดอุดรค่ะ แฟนเป็นไตมาได้ห้าปีหกปีนี่แหละค่ะ จากปีแรกๆ หมอตรวจพ่ออยู่ในขั้นห้าแล้วค่ะ ไตเฮ็ดงานสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้านนี้โอ้ยกลุ่มหมอเลยเรียกเข้าไปว่าสิฟอกแบบใดฟอกฉุกเฉินน่ะสิฝังใส่ข้อบอกหรือใส่แขนหมอแนะนำ ก็กลับมาบ้านก็เลยมาเล่นโทรศัพท์ค้นหายาตัวใดที่ว่าจะรักษาซอยได้ เพราะว่าหมอบอกว่าบ่มียาที่จะรักษาไตค่ะ บ้านนี้เลยมาเจอเพจก็เลยโทรไปหาเพิ่นในเมื่อนั้นเลยเพิ่นเลยแนะนำที่แรกเพิ่นให้กินอูมิสองหาดหนึ่งก็เลยโทรสั่งมาสุดใหญ่ก็กินมื้อละสามซองจ้า ได้เดือนแรกนี่ ไปหาหมอรอบรุ่นน่ะ ค่าของไตจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ขึ้นมาเป็น สามสิบห้า ค่ะ ก็เลยได้กินมาตลอดจนกระทั่งมื้อนี้ว่ามันเป็นปีที่สามมื้อที่สี่เนี่ยค่ะ ปีแรกที่อันแฟนเป็นแฟนเฮ็ดงานบ่ได้ เพราะว่าเมียขับรถนักเรียนนี่ก็ได้ให้หลานมาขับแทน แล้วถ้าไถไร่ไถนาบ่ได้ บัดนี้แฟนก็เฮ็ดงานมาตลอดเลยค่ะบ่ได้พักได้เฮ็ดไร่ใส่นาปกติ จากปีแรกที่ว่าบ่ได้เฮ็ดหยัง บัดหาหลังจากกินอูมิกับฮาร์ทร่วมกันแล้วซุมื้อนี้ลดลงค่ะ เพราะว่าค่าไตขึ้นมาก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ กินทั้งฮาร์ททั้งอูมิควบกันไปแล้ว แต่ว่าที่สำคัญก็คือการคุมอาหารของเฮา จากจากแฟนเคยกินรสจัด เดี๋ยวนี้นี่รสจัดก็ผ่อนลงค่ะ แต่ว่าตัดไปนี่คือพวกเนื้อ กับ ปลาแดกบ้านเฮานี่คือบ่ให้กินเลย ปีที่หกที่แฟนคุมตัวนี้ได้ค่ะ ของเพิ่นดีอีหลียอมรับจากที่จะได้ฟอกกับบ่ได้ฟอกก็ยืมมาได้จนกระทั่งทุกมื้อนี้ก็ถือว่าอูมิละฮาตีที่สุดนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ย้อนไปประมาณเอ่อเกือบ เจ็ดแปด ปีที่แล้วอะค่ะ ที่คุณแม่มีภาวะไตเสื่อมก็คือเป็นไตระยะที่สี่ เขาก็ได้รับการรักษาอยู่นะคะ ก็คือแต่ว่าก็จะมีอาการทรงๆ ทรุดๆ ทีนี้คุณแม่ก็เลย search ในอินเทอร์เน็ต อ่าก็ไปพบเจล คือต้องบอกก่อนว่าคุณแม่ก่อนหน้านี้เป็นคนที่ทานยาเม็ดยาก แม้กระทั่งยาน้ำเอง หรือเป็นผงเอามาละลาย ก็ยังทานยากค่ะ อ่า คุณแม่เห็นเป็นลักษณะเจล แล้วก็ มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อไต คือคุณแม่ก็โทรมาหาแนน ตอนนั้นคือแนนทำงานที่ภูเก็ตนะคะ แม่ก็โทรหาบอกว่าช่วยดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้หน่อย อยากจะลองทาน ต้องบอกก่อนว่าแนนเป็นพยาบาล แนนก็เลยบอกว่าไม่ไม่แม่ ก็คือ คือยาแผนปัจจุบันคือดีที่สุดแล้ว แม่ไม่ต้องอะไร มากมายอะค่ะ ก็คือให้ทานยาปัจจุบัน แล้วก็ ปฏิบัติตัว เกี่ยวกับการรับประทานอาหารอะไรเงี้ยค่ะ ก็แนะนำแม่ไปแบบนี้ คุณแม่ก็ ไม่ <laughs> ก็ยังพยายามที่จะที่จะทานเจลค่ะค่ะ ก็คุณแม่ก็ search search ในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ให้คุณพ่อค่ะ ช่วยสั่งมาให้ทาน พอมาทานเจลปุ๊บ ได้ประมาณสาม สามเดือนไม่เกินสี่เดือนแน่นอน แนนก็อ่ะ ด้วยความที่วิทยาศาสตร์อะค่ะ ก็ให้คุณแม่เจาะเลือดดูเลย เปรียบเทียบกัน ระหว่างก่อนกินกับหลังกิน ปรากฏว่า มันขยับขึ้นมาค่ะ จากระยะที่สี่อะค่ะ ขึ้นมาเป็นระยะที่สาม แล้วครีเอตินีน บี ยู เอ็น ก็คือดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ จากนั้นแนนก็เปิดใจ <laughs> เริ่มเปิดใจแล้ว เขาก็ทานมาต่อต่อต่อมาเนาะแม่เนาะ ทานต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ห้าปีแล้ว
อ่าห้าปีแล้ว
ค่ะทานทุกเดือนต่อเนื่องกันทุกเดือน
แต่ก่อนนี้เป็นนอนไม่หลับ นอนไม่หลับ น้ำหนักก็ลดมากเลย น้ำหนักก็ลดมาก ลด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  ก็เลยมาทานเจล ทีนี้ทำงานก็ไม่เหนื่อย แต่ก่อนนี่จะเหนื่อยง่าย จะเหนื่อยง่าย แล้วก็ต้องให้เลือดตลอด เดี๋ยวนี้เลือดก็ไม่ได้ให้ หลายปีแล้วตั้งแต่กินเจลมาก็ไม่ไม่เคยให้เลือด แต่ก่อนจะให้แทบทุกปี หกเดือนสามเดือน เดี๋ยวนี้ไม่ได้ให้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำงานปกติเลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรได้
อืม
ปกติ
คือแข็งแรง
แข็งแรงขึ้นมากเลยค่ะ
มาก
แล้วก็แนะนำให้พี่ชายพี่ชายก็เป็นไต
ๆนะคะ
แล้วก็ยายยายอยู่บ้านอายุเก้าเก้าสิบสองปีก็ให้กินค่ะ
ก็ให้อ่า
แข็งแรงยายค่ะ
ตอนนี้คือทานกันทั้งบ้านแข็งแรงกันทั้งบ้านนะคะ
จ้าทาน แต่ก่อนแม่เป็นคนที่ทานยายาก กินยายาก ยาโรงพยาบาลแม่ก็ไม่ชอบกิน ยาน้ำยาอะไรแม่ก็ไม่ชอบกิน พอแม่มารู้ผลิตภัณฑ์ของอูมิที่เป็นเจล ทานง่าย ทานง่ายแล้วก็พก พกไปที่ไหนก็ได้ พอทานเข้าไป ฉีก ฉีกซอง ฉีกซองแล้วก็บีบ มันจะซึมเข้าร่างกายของเรา ทำให้แม่สุขภาพแข็งแรง ไตของแม่ก็ดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้น แต่ก่อนแม่ก็เคยให้เลือดประจำ เดี๋ยวนี้แม่ก็ไม่ให้เลือดแล้ว ขอบคุณผลิตภัณฑ์เจลอูมิ กินง่ายพกง่าย ไปทางไหนก็ได้ ไปที่ไหนก็ได้ ขอบคุณอูมิมากๆค่ะ
ในปัจจุบันนี้ เราพบปะกับผู้คนตลอดเวลาเราจับมือกัน เราจูบแก้มกัน เราเข้าไปนั่งแท็กซี่แล้วก็ออกมา มีแบคทีเรียอยู่ทุกที่ เราทิ้งแบคทีเรียไว้ในสิ่งของต่างๆ และเราก็รับมันเข้ามาจากสิ่งของต่างๆ ระบบภูมิคุ้มกันของเราจำเป็นต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม วิธีที่ดีที่สุดที่ผมค้นพบอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าอูมิ อูมิมีส่วนผสมต่างๆ จากสารสกัดสาหร่ายทะเล เรียกว่าฟูคอยแดน ฟูคอยแดนมีประโยชน์มากมาย ที่ช่วยเสริมสร้างร่างกายของคุณ ช่วยควบคุมระดับภูมิคุ้มกัน ตอนนี้มาทำงานได้สองทาง ความเจ็บป่วยบางอย่าง ปัญหาบางอย่างที่เรามี เป็นเพราะระบบภูมิคุ้มกันของเรามีปฏิกิริยารุนแรงเกินไป มันเพิ่มสูงเกินไป ฟูคอยแดนช่วยในการปรับระดับภูมิคุ้มกันนั้นให้กลับมาเป็นปกติได้ บางครั้งระบบภูมิคุ้มกันต่ำเกินไป และเรารู้สึกไม่สบาย มันจะช่วยปรับระดับภูมิคุ้มกันให้กลับมาสูงขึ้น ช่วยควบคุมให้เป็นในแบบที่ควรจะเป็น ประโยชน์อย่างอื่นที่เราเห็นจากฟูคอยแดน คือการทำให้เกิดการต่อต้านการอักเสบ มันช่วยบำรุงร่างกายเมื่อเราป่วย เราพบการอักเสบเกิดขึ้นทั่วร่างกาย เพื่อลดการอักเสบนั้น ฟูคอยแดนเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยทำให้ดีขึ้นได้ และร่างกายของคุณก็จะรักษาตัวเอง มันช่วยให้คนนอนหลับได้ดีขึ้น มันช่วยในเรื่องการย่อยอาหารและสุขภาพของลำไส้ มีประโยชน์มากมาย ที่ได้จากฟูคอยแดน เมื่อคุณรวมสิ่งนี้กับน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลซึ่งจะช่วยสนับสนุนการทำงานของฟูคอยแดน เมื่อคุณใส่ทุกอย่างลงไปในเจล เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจล คุณจะได้ผลิตภัณฑ์อันทรงพลัง เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลทำจากหลักพื้นฐานของโพลีแซคคาไรด์ ฟูคอยแดนเองก็เป็นโพลีแซคคาไรด์ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะผสานกันอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อพวกมันเข้าไปสู่ร่างกาย ร่างกายของคุณจะสามารถดูดซับได้อย่างรวดเร็ว อย่างมีประสิทธิภาพรับเข้าไปในระบบของคุณ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั้น ช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ช่วยป้องกันคุณให้ห่างไกลจากการป่วย อูมิเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยม ทุกคนควรจะลองมัน นี่คือผลิตภัณฑ์ที่คุณควรจะทานมันเข้าไปในทุกวัน